สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีการใช้งานหลังจากที่เราเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าหลังจากที่ เราได้ใช้งานแอปพลิเคชันไปแล้วนะคะ จิ๊บขอบอกก่อนเนาะว่าหูฟัง True Wireless มันสามารถแยกใช้งานซ้ายกับขวาได้ก็จริง แต่ว่า ฟังก์ชันของหูฟังด้านซ้ายกับด้านขวาก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะอ่าตอนนี้จิ๊บเปิดเพลงคนใจง่ายอยู่นะคะ จิ๊บจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของหูฟังด้านขวาก่อนนะคะ เพลงคนใจง่ายตอนนี้เล่นอยู่ถูกไหมคะ ถ้าเกิดจิ๊บอยากจะ เล่นเพลงถัดไปจิ๊บจะกด หรือว่าจิ๊บจะ double tap ตรงนี้นะคะ ก็คือกดปุ่ม ที่ตรง touch sensor ตรงนี้ค่ะสองทีพร้อมกันนะคะ มันก็จะเล่นเพลงถัดไปอ่ะเดี๋ยวจิ๊บลองกดดูนะคะ อ่าเห็นไหมเพลงเปลี่ยนเป็นอีกเพลงและพูดไม่คิดอ่าใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะเล่นเพลงก่อนหน้านี้ หรือว่าย้อนหลังมาเพลงคนใจง่ายเหมือนเดิมทำยังไง ก็คือ ใช้หูฟังด้านขวาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า เคาะสามครั้งหนึ่งสองสาม อ่าเห็นไหม ตรงนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเพลงคนใจง่ายเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มลดเสียง อันนี้จิ๊บแนะนำให้ใช้หูฟังด้านซ้ายนะคะอันนี้จิ๊บเปลี่ยนมาด้านซ้ายแล้ว ลองสังเกตระดับเสียงนะคะ ถ้าจิ๊บต้องการจะเพิ่มเสียง จิ๊บจะแตะทั้งหมดสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า แต่ว่าถ้าเกิดเสียงมันเริ่มดังเกินไปแล้วเนาะ จิ๊บต้องการจะเบาเสียง จิ๊บก็แค่กดสองครั้ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อันนี้เองระดับเสียงมันก็ค่อยๆลดลงมานะคะ ส่วนถ้าเกิดมีสายโทรเข้าหรือว่าต่างๆนานาเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ก็คือเราสามารถ รับสายก็คือกดแตะหนึ่งครั้งที่หูฟังด้านไหนก็ได้นะคะ ทั้งสองด้านเลยเนาะ หรือว่าถ้าเกิดจะวางสายเนี่ยให้เรากดสองครั้ง ที่ตัวหูฟังด้านไหนก็ได้เหมือนกัน นะคะ ถ้าเราต้องการจะเปิดใช้งานตัวตัดเสียงกวนนะคะ ให้เรา กดที่หูฟังด้านขวาจะขออนุญาตเปลี่ยนกันเนาะกดหูฟังด้านขวาตรงนี้หนึ่งที แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยให้ค้างไว้นะคะ ตัวของ ตัดเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยมันก็จะทำงานขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเรียกใช้งานตัว Siri หรือว่าตัว Google Assistant ของโทรศัพท์ของเราเนี่ยให้เราใช้หูฟังด้านซ้าย กดค้างไว้สองวินะคะ นี่เห็นไหม Siri ของจิ๊บก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการจะยกเลิกก็คือแตะแค่หนึ่งครั้งแค่นี้เอง เราก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยจะโทรหาใครก็ได้นะคะ เดี๋ยวจิ๊บลองดู โทรหาพี่บอส อ่า เห็นไหมคะ อันนี้จิ๊บสามารถสั่งงานผ่านหูฟังได้เลย ไม่ต้องยกเลิกการเชื่อมต่อนะคะ แค่นี้เองนะคะ เป็นการใช้งานตอนแรกเนี่ยอาจจะงงๆนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ย เราน่าจะมีความถนัดมีความคุ้นชินมากขึ้น นะคะ ส่วนใครถ้าเกิดดูไม่ทันเดี๋ยวจิ๊บจะขึ้นกราฟิกไว้ให้ทางด้านขวามือแล้วกันนะคะ ว่าใช้งานกดกี่ครั้งเปลี่ยนเพลงกดกี่ครั้งเพิ่มเสียง นะคะ โอเค และนี่ก็เป็นการใช้งานตัวหูฟัง True Wireless รุ่น เอส ห้าร้อย นะคะ ยังไงก็ฝากหูฟังของ Panasonic ด้วยนะคะ ตอนนี้เทรนด์ตัว True Wireless เนี่ยค่อนข้างมาแรงเลย นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเชื่อมต่อไม่ได้กดเล่นเพลงแล้วงงๆนิดนึง ก็สามารถกลับมาดูคลิปย้อนหลังก็ได้ นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ นะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นการแนะนำสินค้าตัวไหนหรือว่ามีอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ย เราลองกลับมารับชมกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ